สวัสดีทุกคนครับวันนี้เรามี OPPO Reno ห้า Series น้องใหม่ล่าสุดที่เราจะเปิดตัวในไทยเร็วนี้นะครับผมซึ่งวันนี้ก็มาพร้อมกันทั้งหมดสองรุ่น Reno ห้า ห้า จี กับ อ้าว กล่อง สี่ จี ล่ะทีมงานว่าไง เอ้า นั่นไง เอาไปเล่นอีกแล้ว คนเขารออยู่
เดียวเองนะ
โอเคนะทีหลังไม่เอานะ นี่ครับผม OPPO Reno ห้า สี่ จี แล้วก็ตัว ห้า จี ครับ เปิดตัวมาคู่กันแบบนี้นะครับกับ OPPO Reno ห้า Series ก็ต้องบอกว่าเรื่องของดีไซน์หน้าตาเนี่ยแทบจะเป็นฝาแฝดเลยทีเดียวนะครับมีเรื่องของความบางความเงาความสวยงามนะครับผมแล้วก็จัดวางเรื่องของดีไซน์ต่างๆได้ออกมาโอเคมากๆแถมสเปคก็ไม่ธรรมดาด้วยทั้งคู่นั้นมาพร้อมกับชิปเซตในตระกูล Qualcomm Snapdragon นะครับผมโดยรุ่น สี่ จี นะครับเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี ส่วนรุ่น ห้า จี ก็จะเป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดหกห้า จี นั่นเอง และทั้งคู่นะครับมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED นะครับผม เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยนะความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับซึ่งตัวเครื่องนอกจากมีความบางแค่ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักก็เบาอีกด้วย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กรัมเท่านั้นส่วนของฝาหลังครับทาง OPPO พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ในการทำสีเรียกว่าเป็น Diamond Spectrum นะครับซึ่งก็จะมีการใช้ coating นะครับทับซ้อนกับชั้นสีบริเวณฝาหลังทำให้เมื่อตัวเครื่องกระทบกับแสงเนี่ยมันสามารถแสดงเฉดสีออกมาได้เป็นพันๆเฉดสีเลยทีเดียวนะครับแค่ขยับนิดเดียวเท่านั้นนะครับก็เห็นว่าสีที่ซ้อนออกมาเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยนะครับแต่ก็จะมีบางเฉดสีนะครับที่ซ้อนออกมาแล้วชัดสุดๆก็จะเป็นโทนเขียวส้มเหลืองม่วงฟ้าครับประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเอาไปสะท้อนกับกระจกนะครับผมสีตัวเครื่องที่เราถืออยู่กับในกระจกเนี่ยมันจะเป็นคนละสีเหมือนกับคนละเครื่องกันเลยแถมในตัวของสี Fantasy Silver ตัวนี้นะครับยังมีการเคลือบทับด้วย Matte Finish นะครับทำให้ฝาหลังนั้นไม่มีรอยนิ้วมือเลยครับ จับแตะไปยังไง ก็ไม่ขึ้นไม่ติดเห็นนะ เนี่ยแตะลากถูไถไปยังไง ก็ไม่ขึ้นเป็นรอยนิ้วมือให้เห็นเลยนะครับเนี่ย ส่วนตัว Reno ห้า ห้า จี นะครับผมอันนี้ก็จะมาพร้อมกับฝาหลังที่เน้นความเรียบหรูนะครับ Study Black ก็ต้องบอกว่ามันจะเป็นการไล่โทนบางๆนะครับระหว่างสีดำมาเป็นสีเงินที่ขอบด้านล่างเท่านั้น แต่นี่จะเป็นฝาหลังแบบ glossy นะครับเน้นความเงามันวาวนะครับก็มันจะมีเรื่องของรอยนิ้วมือเนี่ยเกิดขึ้นได้แน่ๆแหละซึ่งจุดเด่นนะครับที่เป็น highlight feature ของตัว OPPO Reno ห้า Series รอบนี้นะครับก็มีการพัฒนาในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ในการถ่ายวิดีโอนะครับอย่างตัวของ เอ ไอ Mix Portrait นะครับที่เราเนี่ยสามารถนะครับเอาวิดีโอสองคลิปมาทับซ้อนกันได้เรียกว่าใช้อารมณ์เหมือนกับเวลาเราไปถ่ายมิวสิกวิดีโอนะครับหรือจะเลือกถ่ายซีนที่เราชอบนะครับภาพเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยมาใช้เป็นเบื้องหลังหรือเป็น background ก็ได้เสร็จแล้วก็ Insert คลิปแบบ Silhouette เข้าไปนะครับ คราวนี้ก็จะได้ภาพเอฟเฟกต์ที่ดูล้ำๆออกมา คล้ายๆกับกรณีของพวก Double Exposure นะครับ แต่ว่าจะเป็นการใช้คลิปวิดีโอแทน
Okay.
ส่วนในโหมดของ Dual View Video นะครับทำให้เราสามารถใช้งานกล้องหน้าหลังนะครับ ถ่ายคลิปพร้อมกันได้ทันที เรียกว่าเข้ามาช่วยเสริมครับ ให้ฟังก์ชันและฟีเจอร์กล้องของ OPPO เนี่ยครบเครื่องกว่าเดิมนะครับ จากก่อนหน้านี้นะครับเรื่องของเซลฟี่นะครับหน้าสวยเนี่ยก็โอเคอยู่แล้วนะครับหรืออย่างตัว Night Flare Portrait นะครับก็มาช่วยปรับเรื่องของ bokeh นะครับให้มีความสวยงามคล้ายกับกล้องโปร แต่ไม่หมดแค่นั้นนะครับผมนอกจากเรื่องของหน้าจอชิปเซตนะครับแล้วก็กล้องเนี่ย แบตเตอรี่กับระบบชาร์จเร็วนะครับ Reno ห้า Series จัดเต็มทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ในส่วนตัว Reno ห้า นั้นนะครับก็มาพร้อมกับเทคโนโลยีชาร์จเร็วนะครับ ห้าสิบ วัตต์ ส่วน Reno ห้า ห้า จี นะครับ อันนี้จัดเต็มด้วย Super VOOC Flash Charge สองจุดศูนย์ ที่ หกสิบห้า วัตต์กันเลยนะครับ ผมเดี๋ยวมา unbox ดูกันว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากที่ตัวของ OPPO Reno ห้า นะครับผมก็นอกจากตัวเครื่องแล้วนะครับ ก็จะมีเคสแถมมาให้ชึบนี่ครับมีตัวเคสใสมาให้ครับ หนึ่ง ชิ้น มีหูฟังพร้อมกับพอร์ต สามจุดห้า นะครับ อันนี้ไม่ได้ตัดไปไหนเพราะไม่ใช้งาน และส่วนของสายชาร์จนะครับกับ หม้อแปลงก็มาครบเหมือนกันเลย นี่มีมาให้นะครับ ชาร์จเร็ว ห้าสิบ วัตต์ครับตัวนี้ แล้วก็สายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ มาต่อที่ OPPO Reno ห้า ห้า จี กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ ของแถมครบเครื่องเหมือนกันนะครับ ครับนี่ครับมีหม้อแปลงนะครับ Super VOOC นะครับผม สองจุดศูนย์ หกสิบห้า วัตต์ หูฟังนะครับผม สามจุดห้า มอมอ แล้วก็สาย ยู เอส บี Type C นะครับอีกหนึ่งเส้น แล้วก็มีเคสใส่ให้ด้วยนะครับ ส่วนฟิล์มกันรอยนะครับ ก็แปะมาแล้วที่หน้าจอของทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับผม ซึ่งข้อมูลเต็มๆของ OPPO Reno ห้า Series เออ
เดี๋ยวก่อน
นี่นี่นี่ เอ้ายังไงเนี่ยจัดการเองได้มะ นี่ครับผมชุดของแถมของ
โอเคตามสบาย
OPPO Reno ห้า Series นะครับผม โดยทุกท่านที่จองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตาม ก็จะได้รับของแถมเป็นบัตร วี ไอ พี Card นะครับ ร่วมกับตัวของตาชั่งอัจฉริยะ Smart Scale นะครับ เอาไปชั่งน้ำหนักวัดเรื่องของค่าไขมัน หรือว่าเรื่องของโปรตีนน้ำในร่างกายได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจองตัว Reno ห้า ห้า จี เนี่ย ก็จะได้เป็นตัวนี้พ่วงแถมไปด้วยก็คือลำโพง Bluetooth Speaker นั่นเอง ซึ่งข้อมูลทั้งหมดครับพร้อมกับราคาของ OPPO Reno ห้า Series นะครับ จะมีการประกาศขึ้นในไลฟ์นะครับผมของ OPPO Thailand วันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้ งานจะมีขึ้นประมาณช่วงหนึ่งทุ่มนะครับผม ยังไงก็ฝากไปรับชมกันได้นะ แล้วก็วันนั้นเนี่ยจะมีการประกาศราคานะครับพร้อมกับโปรโมชั่นทั้งหมดของทั้ง สอง รุ่นออกมาด้วย สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่อง droidsans เหมือนเช่นเคยนะครับผมสำหรับนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ โอ้ของเยอะจังเลย ช่วยเก็บหน่อยได้ไหมอ่ะ กลับมาช่วยเก็บก่อนดิ โอ้ดินี่เปิดแกะทิ้งไว้แล้วก็ไม่ช่วยเก็บอ่ะ